สวัสดีค่ะ ปริศนากุมารสร้างบุญมาแล้วนะคะ งวดของวันที่1ตุลาคม 2567 ทุกคน คำใบ้ปริศนาในงวดนี้มีอยู่ว่า มือสองข้างมี10นิ้ว ปลูกดอกบัวได้9ดอก กระรอกมากิน ทุกคนคำใบ้ปริศนา มีคำว่าดอกบัว มือ10นิ้วแล้วก็ดอกบัว9ดอก กระรอกมากิน จากคำใบ้ปริศนาทุกคน จะมีมือเนาะมือเนี่ย10นิ้ว ก็ได้10 10เนาะแล้วก็ ดอกบัว ก็เป็น9อยู่แล้ว แล้วก็มี9ดอก กระรอกนะคะทุกคน กระรอกตัวเด่นจะเป็น358นะคะทุกคนสำหรับชุดตัวเลขของกระรอกนะคะ ตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ภาพปริศนาในงวดนี้นะคะ จะเด่นตรงดอกบัวนะคะทุกคน ซึ่งดอกบัวนะคะ แอดมินให้เป็น9เนาะแล้วก็กระรอกมี4ขานะคะแอดมินให้เป็น4ให้เป็น9449เนาะแล้วก็ที่อยู่ข้างล่างดอกบัวจะมีใบบัวอยู่2ใบนะคะอันนี้ให้เป็นเลข2แล้วก็มีคำว่ามือแอดมินให้เป็น5นะคะ ก็จะได้ชุดตัวเลขเนาะ5492นะคะทุกคนสำหรับจับชุด3ตัวแอดมินจับให้เป็น549 542 492และก็592นะคะก็ชุด2ตัวนะคะให้เป็น54 59 52 49 42และก็92นะคะทุกคน เรามาซูมดูใกล้ๆทุกคน ถ้าจะแปลตรงๆเลยแอดมินให้กระรอกเป็นสีดอกบัว มี6ดอกที่ตูมนะคะแล้วก็มีดอกบัวบาน3ดอก และตรงในดอกบัวตูมเหมือนมีเลขเป็นเลข0นะคะ ถ้าจะให้เอาแบบว่าเน้นๆเลยแอดมินเน้นให้4 6 0 4 6 3ทุกคนก็2ตัวให้เป็น4 6 6 0 6 3แค่นี้เลยทุกคนเน้นๆถ้าตัวเน้นนะ4 6 0 4 6 3 4 6 6 0แล้วก็6 3แค่นี้เลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับปริศนาของกุมารสร้างบุญนะคะทุกคนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ